สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองนะครับ แล้วก็นักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาพบกับครูตะวันอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ นักเรียนบทเรียนในครั้งนี้เนี่ยก็จะแตกต่างไปจากบทเรียนครั้งที่แล้ว แต่ก็ยังอยู่ในหน่วยเดิมนะครับ นั่นก็คือหน่วยที่ 4 วัฏจักร แต่จะเป็นวัฏจักรของอะไรนั้น ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูผลงานของเพื่อนๆเราก่อนนะครับว่ามีใครที่ส่งผลงานมาโดดเด่น และก็เป็นผลงานที่แบบ คุณครูอยากให้พวกเราเนี่ยดูไปพร้อมๆกันอ่ะไปดูผลงานเพื่อนๆกันเลยครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายชนะภาษาศิลป์ป .5/6 เลขที่ 20 วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ หมุนเวียนของน้ำนะ ขั้นแรกให้เราใส่น้ำร้อนลงไป ขั้นที่สอง ให้เราเอาธูปที่มีควันให้ควันธูปใส่ลงไปในนี้นะ ขั้นที่สามก็พลาสติกมาปิดนะครับขั้นที่สี่ เอาน้ำแข็งนะ มาวางไว้ตรงพลาสติกนะ ไม่ต้องตึงมากนะให้น้ำแข็งมันอยู่บนพลาสติก แล้วจะสังเกตว่าจะมีหยดน้ำนะ หยดน้ำนี้ก็เหมือนฝนนะ ระหว่างนี้ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพิชยาแก้วใส ป.5/2 เลขที่31 วันนี้หนูจะมาทำการทดลองการหมุนเวียนของน้ำ อุปกรณ์ก็มีดังนี้ก็คือ แล้วก็รอสักพักนะ นี่นะคะ สังเกตดูว่ามันจะมีควันด้านใน ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเดชดำรงศรีสง่าวันนี้ผมจะมาทดลองการ หมุนเวียนของน้ำอันดับแรกใส่น้ำร้อนลงไปนะครับ แค่นี้พอนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีหยดน้ำเล็กๆไหลลงข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพิชราบุตรกันหาป.5/1 เลขที่ 28 วันนี้จะมาทำการทดลองวัฏจักรน้ำ เราไปดูกันเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุชาสุขเจริญป.5/2 เลขที่ 5 วันนี้ผมจะมาทำการหมุนเวียนของน้ำจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ เราก็ต้องใช้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำร้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วผมก็จะใช้ธูป ในการทำ แล้วก็เอาอะไรปิดก็ได้นะครับ ก็จะมีละอองน้ำนะครับ ว้าว สุดยอดไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพานิชาเจตมาป .5/3 เลขที่ 32 วันนี้เราจะมาจำลองการหมุนเวียนของน้ำค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำ แล้วก็รอสักพักนะคะ ดวงอาทิตย์ให้พลังงานแก่แหล่งน้ำ ทำให้แหล่งน้ำเกิดการระเหย กลายเป็นไอรวมตัวในชั้นบรรยากาศ กลายเป็นก้อนเมฆ ไป กระทบกับความเย็นบนชั้นบรรยากาศ แล้วเกิดความควบแน่น กลายเป็นหยาดน้ำฟ้าตกลงมาเป็นฝนขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกลทีบุญชูวงศ์อยู่ชั้นป .5/1 เลขที่ 5 วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับวัฏจักรน้ำโดยใช้แบบจำลองที่ผมสร้างขึ้นนะครับ วัฏจักรน้ำเกิดจากน้ำได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ จึงระเหยขึ้นกลายเป็นไอ และ พืชได้คายน้ำ ระเหยขึ้นกลายเป็นไอ และขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศไปเจอกับความเย็น จึงทำให้รวมตัวกันเป็นเมฆ และเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำเล็กๆ และตกลงมาสู่พื้นดิน ซึ่งเรียกว่าน้ำฝน จึงทำให้เกิดน้ำผิวดินกับน้ำใต้ดิน สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนครับสำหรับผลงานเพื่อนๆในชั้นป .5 ของเราต้องบอกว่าหลายๆห้องนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ส่งมาทั้งภาพแล้วก็วิดีโอคุณครูก็ต้องขอชื่นชมนะครับว่าเยี่ยมมากๆเลยสำหรับผลงานที่พวกเราส่งมาทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับสำหรับเนื้อหาในสัปดาห์นี้ครับนักเรียนครับจะอยู่ในหน่วยที่4นะครับในเรื่องของวัฏจักรครับแต่จะไม่ใช่วัฏจักรของน้ำนะครับนักเรียนเป็นวัฏจักรการปรากฏของกลุ่มดาวครับจากที่เราเรียนนะครับ4เรื่องที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งน้ำ หยาดน้ำฟ้าหรือแม้กระทั่งการเกิดเมฆหมอกพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับวัฏจักรของน้ำนะครับ แต่วัฏจักรการปรากฏของกลุ่มดาวนี้ จะมีเนื้อหาที่แตกต่างออกไปครับเราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นะครับหรือการปรากฏการมองเห็นของกลุ่มดาวบนท้องฟ้าน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ในบทเรียนวัฏจักรการปรากฏของกลุ่มดาวนะครับมีแนวคิดสำคัญดังนี้ครับนักเรียนดาวที่มองเห็นบนท้องฟ้านะครับมีทั้งดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นะครับมีลักษณะที่แตกต่างกันครับนักเรียนพอจะทราบอยู่แล้วซึ่งดาวบนท้องฟ้าส่วนใหญ่นะครับเป็นดาวฤกษ์มนุษย์เราเนี่ยก็ใช้การจินตนาการครับทำให้มองเห็นดาวฤกษ์ต่างๆบนท้องฟ้าเนี่ยมองเห็นเป็นกลุ่มดาวเป็นลักษณะรูปร่างต่างๆตามจินตนาการแล้วแต่ละคนครับ ซึ่งเส้นทางที่ปรากฏของกลุ่มดาวเนี่ยก็จะเกิดแบบซ้ำๆครับเป็นแบบวัฏจักรนั่นเอง โดยเรานะครับจะมีแผนที่ดูดาวครับมาใช้เป็นเครื่องมือในการสังเกต การมองเห็นดวงดาวหรือว่าตำแหน่งการขึ้นและตกของกลุ่มดาวต่างๆเอาละครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรื่องดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ครับในเรื่องนี้นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็คุณครูมีความตั้งใจนะครับแล้วก็มีวัตถุประสงค์เนี่ยที่อยากจะให้นักเรียนนะครับสามารถเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ได้ครับโดยครูจะมีการสร้างแบบจำลองขึ้นมาครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าแบบจำลองที่คุณครูจะสร้างมาให้นักเรียนได้ดูเนี่ยเป็นยังไงบ้างในเนื้อหาเรื่องดาวเคราะห์และดาวฤกษ์นะครับนักเรียนสิ่งแรกที่จะพูดถึงนะครับนั่นก็คือระบบสุริยะครับแน่นอนว่านักเรียนอาจจะพอทราบมาบ้างแล้วว่าระบบสุริยะเนี่ยมีดวงอาทิตย์นะครับเป็นดาวฤกษ์ศูนย์กลางของระบบสุริยะเลยแล้วก็มีดาวเคราะห์ครับที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งดาวเคราะห์ที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์นะครับซึ่งแต่ละดาวเคราะห์เนี่ยมีการโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่ใช้ระยะเวลาที่ไม่เท่ากันครับ หมายถึงว่า มีเส้นโคจรที่ไม่เหมือนกันครับทำให้เราที่อยู่บนโลกเนี่ยหรือว่ามนุษย์อยู่บนโลกนะครับมองเห็นดาวเคราะห์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ตรงกันครับแต่ละปีก็จะมีตำแหน่งหรือว่าระยะเวลาที่แตกต่างออกไปทำให้เขาพูดได้ว่าดาวเคราะห์เนี่ยถือว่าเป็นดาวพเนจรเลยละครับนอกจากนี้นะครับนักเรียนดวงอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงในตัวเองเนี่ยแล้วเรามองเห็นด้วยตาเปล่าในเวลากลางวันใช่ไหมครับบนท้องฟ้านะครับยังมีดาวฤกษ์อีกเยอะแยะมากมายครับที่ เรามองเห็นในเวลากลางคืน แล้วเรามองเห็นในเวลากลางคืนเนี่ยถามว่าทำไมถึงมองเห็นนะครับมันอยู่ไกลมากซึ่งอยู่ไกลออกนอกระบบสุริยะของเราไปอีกนะครับ ดาวฤกษ์ที่ว่าเนี่ย มีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่แตกต่างกันนะครับแต่ถามว่าทำไมเราถึงมองเห็นดาวฤกษ์ถึงอยู่กับที่ใช่ไหมครับก็เพราะว่าแต่ละดาวฤกษ์ที่เรามองเห็นในเวลากลางคืนเนี่ยมันอยู่ไกลจากเรามากเลยครับอยู่คนละระบบสุริยะอยู่นอกระบบสุริยะของเราไปอีกนะครับเขาจึงพูดได้ว่าดาวฤกษ์เนี่ยเป็นดาวประจำที่ครับ และสงสัยไหมครับว่าดาวฤกษ์เนี่ยเป็นดาวที่มีแสงในตัวใช่ไหมครับเรามองเห็นได้ แต่ทำไมดาวเคราะห์เราถึงมองเห็นล่ะครับ ในกิจกรรมต่อไปนี้นะครับคุณครูจะพาพวกเราไปดูแบบจำลองนะครับที่จะศึกษาในเรื่องของดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ว่าเรามองเห็นได้ด้วยอย่างไรนะครับอะไรที่เป็นปัจจัยในการมองเห็นดาวเคราะห์และดาวฤกษ์เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับนักเรียนครับในกิจกรรม มองเห็นดาวเคราะห์นะครับหรือว่าดาวฤกษ์ได้อย่างไรเนี่ยคุณครูก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับวันนี้ ใส่แว่นหล่อนะครับไม่ใช่แว่นใหญ่แล้วนะเป็นแว่นหล่อนี่แว่น Happy Birthday ด้วยโอเคครับเดี๋ยวอุปกรณ์นะครับในการทำแบบจำลองนี้มีอะไรบ้างนะครับ1ครับนี่เลย กล่องลังครับนักเรียนครับจะใช้กล่องลังขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะกล่องลังอื่นๆเป็นพลาสติกก็ได้หรือว่าเป็นกล่องลังกระดาษนะครับก็ได้แต่ว่าไม่ควรเล็กกว่านี้แล้วครับควรจะประมาณนี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ที่แบบว่าเจาะได้ด้วยนะครับแล้วก็มีฝาปิดด้วยนะครับ แบบนี้อันนี้ก็ถือเป็นวัสดุที่หาง่ายนะครับแล้วก็เป็นวัตถุทรงกลมครับ วัตถุทรงกลมนี้คุณครูเลือกใช้เป็นแอปเปิล ส้มแล้วก็ลูกปิงปองนะครับเพราะว่าอยากได้ขนาดทั้ง3อันเนี่ยที่แตกต่างกันเพื่อเปรียบเทียบกับ ดาวเคราะห์ว่ามันมีลักษณะที่แตกต่างกันครับแล้วก็เป็น แหล่งกำเนิดแสงนะครับที่แทนดาวฤกษ์นะครับก็จะเป็น power bank ที่แบบ มีไฟฉายในตัวหรือ ไฟฉายแบบนี้ด้วยก็ได้ครับเนี่ยแบบเนี้ย คัตเตอร์นะครับเอาไว้เจาะ กล่องกระดาษและกาวสองหน้าเอาไว้แปะ ดาวเคราะห์แบบจำลองนะครับที่ จะใส่ในกล่องลังนี้ โอเค เดี๋ยวถอดแว่นก่อน แว่นนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในวัสดุที่เราจะใช้ส่องในวันนี้เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามมองแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนานๆไม่งั้นตาจะมีปัญหานะครับเป็นต้อกระจกได้มองดวงอาทิตย์พวกนี้ก็มีแว่นไว้ก็ดีเริ่มวิธีทำนะครับนักเรียนขั้นตอนที่1ครับเราก็วางแผนก่อนเลยว่าเราจะวางดาวเคราะห์ตรงไหนเราจะใส่ แหล่งกำเนิดแสงหรือว่าไฟฉายเนี่ยตรงไหนนะครับคุณครูเลือกเป็นฝั่งนี้ครับ เจาะเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะครับคุณครูก็วัดแล้ว ก็ลองสอดดูแล้วเนี่ย เห็นไหม สอดแบบนี้เลยใช้ได้เลย อันนี้ก็วัดแล้วเนี่ยเจาะแบบโดยใช้คัตเตอร์เจาะนะครับนักเรียนถ้าเกิดจะเจาะที่บ้าน ก็ระวังนะครับมีดคมๆระวังนะเจาะแบบนี้นะครับ นี่ กูก็จะลองเปิดไฟดูเห็นชัดไหม นะครับ เจาะโผล่มาแบบนี้เลย ทีนี้ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ก็จะ นำวัตถุทรงกลมนะครับที่เราแทนดาวเคราะห์ไปวางไว้ครูแปะกาวสองหน้าไว้แล้วนะครับ แปะลงไปนะครับ อันนี้จริงก็ไม่ได้กะให้มันอยู่แน่นนะครับ ก็พอไม่ต้องขยับมาก เราก็เลือกวางตำแหน่งได้เลย คุณครูเลือก เป็นดาวเคราะห์ ดวงใหญ่นะครับ หรือว่าลูกแอปเปิลเนี่ยไว้ด้านหลัง เพราะว่า ดาวเคราะห์เล็กๆจะได้เกิดเงาหรือว่ามองเห็นได้อยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวดู เข้ามาดูใกล้นะครับ นี่ ลักษณะ อันนี้เดี๋ยวครูลองเปิดไฟนิดนึง เป็นไง จากนั้นนะครับ ฝาปิดนักเรียน ฝาปิด คุณครูก็จะเลือกเจาะ นะครับเลือกเจาะบริเวณจุดที่เป็น ดาวเคราะห์นะครับอยู่นะเจาะตรงนี้ เวลาเราส่องไปปุ๊บเนี่ย ก็จะได้เห็นชัดเจนนะครับ ตอนนี้ กล่องนี้เปรียบเสมือนเป็นจักรวาลครับ กล่องนี้เปรียบเสมือนเป็นจักรวาลนะครับ ที่มีดาวเคราะห์และดาวฤกษ์นะครับ แรงกำเนิดแสงนะไฟฉายแล้วก็ power bank ที่มีไฟเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นดวงอาทิตย์ หรือว่าดาวฤกษ์อื่น ๆ ในบนท้องฟ้าในจักรวาล แอปเปิลส้มแล้วก็ลูกปิงปองเปรียบเสมือนดาวเคราะห์หรือว่าดวงจันทร์หรือว่า ดาวเคราะห์อื่นๆในระบบสุริยะหรือในจักรวาลของเรานั่นเองเดี๋ยวคุณครูจะเปิดฝาให้ดูสักนิดนึงนะครับ นี่คือลักษณะของ ภายในกล่องที่เป็นแบบจำลองที่คุณครูสร้างขึ้นมานะครับ แรงกำเนิดแสงนะครับจากไฟฉาย ดาวเคราะห์ทั้ง 3 ดวงที่มีขนาดแตกต่างกัน โอ้โห เป็นไงครับ ดาวเคราะห์ทั้ง 3 ดวงนะ ดวงแรกแอปเปิลนะครับดาวเคราะห์แอปเปิลนะตั้งชื่อให้เลย เปรียบเสมือนเป็นดาวพฤหัสแล้วกันนักเรียนนะในระบบสุริยะเราเพราะว่าเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ก็มองเห็นได้เพราะมีแสง ดวงอาทิตย์นะครับ หรือว่าดาวฤกษ์ที่ส่องมา ส่วนส้มก็มองเห็นนะครับมีเงาของลูกปิงปองบังอยู่นะครับ ส้มก็เปรียบเสมือนเป็นดาวอังคารแล้วกันนะครับ เล็กลงมา ส่วนลูกปิงปองเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นดวงจันทร์นะครับ เล็กลงมาขนาด ที่แตกต่างกันออกไป ดาวเคราะห์3ดวงนี้ ดาวเคราะห์น่ากินมากเลย <laughs> นะครับแอปเปิลส้มแล้วก็ลูกปิงปองนะครับ เมื่อเรามองทะแยงไปเนี่ยก็จะเห็นแรงกำเนิดแสงนะครับ ที่เป็นไฟฉาย หรือที่เราเปรียบเทียบเป็นดวงอาทิตย์นั่นเอง นะครับนั่นแรงกำเนิดแสงจาก power bank ก็มีที่เป็นดาวเคราะห์อื่นๆนะครับ ก็ถือว่า แบบจำลองนี้เสร็จสมบูรณ์และถือว่าได้ผลครับเยี่ยมเลย นักเรียนสามารถทำตามที่บ้านได้นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับสำหรับการสร้างแบบจำลองนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ คำถามหลังทำกิจกรรมข้อที่1นะครับนักเรียนในการสร้างแบบจำลองเนี่ยใช้อะไรครับแทนดาวเคราะห์และดาวฤกษ์เพราะเหตุใด คำตอบก็คือใช้ไฟฉายแทนดาวฤกษ์ครับ เพราะดาวฤกษ์เป็นแหล่งกำเนิดแสงจึงมีแสงในตัวเองแล้วก็ใช้วัตถุทรงกลมนะครับแทนดาวเคราะห์ซึ่งคุณครูก็ใช้เป็นส้มนะมีแอปเปิลแล้วก็เป็นลูกปิงปองนะครับ เพราะดาวเคราะห์ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงจึงไม่มีแสงในตัวเองครับข้อที่2ครับใช้แบบจำลองอธิบายการมองเห็นดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ได้อย่างไรต้องบอกว่าแบบจำลองที่คุณครูสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ดาวเคราะห์ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะครับจึงไม่มีแสงในตัวเองแต่เรามองเห็นได้เพราะมีแสงจากดวงอาทิตย์หรือว่าดาวฤกษ์อื่นๆที่ตกกระทบ และสะท้อนเข้าสู่ตาเราครับ ดาวฤกษ์เนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะครับแสงจากดาวฤกษ์ต่างๆเนี่ยเข้าสู่ตาเราโดยตรงจึงมองเห็นดาวฤกษ์ได้ครับ3นะครับจากการสืบค้นข้อมูลดาวเคราะห์และดาวฤกษ์เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรอันนี้สำคัญครับนักเรียนดาวเคราะห์และดาวฤกษ์นะครับมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับที่มีลักษณะทรงกลมครับอันนี้เหมือนกันนะครับทรงกลมแต่มีข้อแตกต่างกันตรงที่ตำแหน่งการเคลื่อนที่ของดาว โดยดาวฤกษ์นะครับเป็นศูนย์กลางของระบบซึ่งมีดาวเคราะห์โคจรรอบครับจากกิจกรรมนี้นะครับค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการมองเห็นดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ครับดาวเคราะห์นะครับเป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเองแต่เรามองเห็นได้เพราะดาวเคราะห์สะท้อนแสงที่ได้รับจากดวงอาทิตย์นะครับหรือดาวฤกษ์เนี่ยเข้าสู่ตาเราครับส่วนดวงอาทิตย์นะครับหรือดาวฤกษ์เป็นแหล่งกำเนิดแสงครับจึงมีแสงในตัวเองอยู่แล้วแสงจากดวงอาทิตย์หรือว่าดาวฤกษ์เนี่ยสะท้อนเข้าสู่ตาเราจึงมองเห็นดาวฤกษ์หรือว่าดวงอาทิตย์นะครับได้โดยปกติเลยครับสุดท้ายนี้นะครับจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร ต้องบอกว่าสรุปนะครับก็คือ เรามองเห็นดาวเคราะห์นะครับซึ่งเป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเองเนี่ยได้ก็เพราะว่าแสงจากดาวฤกษ์ครับ ส่วนดาวฤกษ์ที่เรามองเห็นได้ก็เพราะว่าดาวฤกษ์นั้นมีแสงในตัวเองครับ และนักเรียนนะครับมีแสงในตัวเองไหมคุณครูก็มีแสงนะ ต่อไปนะครับจะเป็นการบ้านของนักเรียนนะครับที่คุณครูจะแจ้งว่าสัปดาห์นี้ทำอะไรบ้างนะครับจับตาดูให้ดี นะครับจับตาดูให้ดี การบ้านในสัปดาห์นี้นะครับนักเรียนตั้งใจฟังนะครับ ให้นักเรียนนะครับทุกคนเนี่ยวาดภาพแบบจำลองครับ แบบจำลองที่คุณครูได้ทำการศึกษาเมื่อสักครู่นี้ งงไหมครับไม่งงนะให้นักเรียนวาดภาพแบบจำลองครับเดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างนะครับพอวาดภาพแบบจำลองแล้วให้นักเรียนเขียน คำถามหลังทำกิจกรรมครับ5ข้อเมื่อสักครู่นี้พร้อมโจทย์และคำตอบเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูตัวอย่างการวาดภาพแบบจำลองนะครับเพราะว่าคำถามหลังทำกิจกรรมนักเรียนมีให้ดูเมื่อสักครู่นี้อยู่แล้วไปดูกันครับตัวอย่างชิ้นงานนี้นะครับที่คุณครูจะให้นักเรียนวาดภาพแบบจำลองนะครับก็อยากให้บอกด้วยนะครับว่าอะไรบ้างที่ใช้แทนดาวเคราะห์นะครับอะไรบ้างที่ใช้แทนดาวฤกษ์ก็วาดออกมานะครับจะระบายสี ให้สวยงามหรือว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ได้เลยนะครับนักเรียนสามารถออกแบบหรือว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เลยนะครับแล้วก็คำถามหลังทำกิจกรรม5ข้อก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายนี้นะครับเรามาสรุปความรู้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในบทเรียนนี้ดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ในระบบสุริยะครับดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียว เป็นดวงเดียวนะครับซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ทำให้เราสามารถมองเห็นดาวเคราะห์บางดวงได้ด้วยตาเปล่าบางดวงนะครับแม้จะมีดาวฤกษ์อื่นๆนะครับในท้องฟ้าเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ดาวฤกษ์พวกนั้นครับอยู่ไกลครับอยู่ไกลจากระบบสุริยะของเราจึงทำให้แสงจากดาวฤกษ์เหล่านั้นเนี่ยมาทำให้เรามองเห็นดาวเคราะห์อื่นๆเนี่ยน้อยมากครับเรามองเห็นดวงอาทิตย์นะครับหรือว่าดาวฤกษ์ต่างๆเนี่ยได้เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์หรือว่าจากดาวฤกษ์นั้นๆที่พุ่งตรงเข้าสู่ตาเราส่วนการมองเห็นดาวเคราะห์นะครับซึ่งเป็นดาวที่ไม่มีแสงในตัวเนี่ย ต้องมีแสงจากดวงอาทิตย์ มาตกกระทบที่ดาวเคราะห์แล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตาเราครับแล้วนักเรียนสงสัยไหมครับว่าดาวฤกษ์ที่เรามองเห็น ได้ด้วยตาเปล่าเวลากลางคืนเนี่ยที่ว่าอยู่ไกลนอกจากระบบสุริยะของเราเนี่ยเรามองเห็นได้อย่างไร แล้ว การเกิดการขึ้นการตกของดาวฤกษ์เหล่านั้นเนี่ย มีความแตกต่างกันยังไงทำไมเราถึงมองเห็นกลุ่มดาวฤกษ์เป็นลักษณะเป็นรูปต่างๆตามจินตนาการในบทเรียนสัปดาห์หน้านะครับเราจะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มดาวครับ โดยจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการศึกษาไว้เราไปเรียนในสัปดาห์หน้านะครับสุดท้ายนี้นะครับคุณครูก็อยากฝากนักเรียนนะครับส่งการบ้านงานของสัปดาห์นี้ด้วยนะครับก็มีวาดภาพแบบจำลองใช่ไหมครับตามตัวอย่างที่คุณครูให้ดูตอนแรกแล้วก็คำถาม5ข้อหลังทำกิจกรรมนะครับพร้อมคำตอบที่ถูกต้อง ส่งมาในกลุ่มไลน์วิทยาศาสตร์ป .5 นะครับใครที่ยังไม่ส่งก็สามารถส่งย้อนหลังได้นะครับสำหรับบทเรียนนี้ดาวเคราะห์และดาวฤกษ์มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย